โอ้โห ดูแปลงนี้1 2 3 4 5 6 7ขนาดแรงๆนะครับดู ยอดนี่ โอ้โหดู เห็นป่ะเนี่ย ดู น้ำขึ้นไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับวันนี้บ่าวภูจะพาท่านผู้ชมไปหาเห็ดกันวันนี้เราจะได้เห็ดอะไรลองไปติดตามชมดูนะครับวันนี้ เราไปหากับบ่าวภูนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับฝากติดตามช่องยายเอ็ม Channel จะเอ็มยายเอ็ม Channel นางเหงาแย่แล้วนางไม่มีใครดูนาง ไปหาเห็ดกันวันนี้บ่าวภูจะพาไปหาเห็ดนะครับไป นะ นี่ไงนางติดรากไม้ ดินแห้งแต่เห็ดขึ้นหัวแตกป๊อปคอร์นโอ้โหแปลกมาก ความจริงเห็ดแบบนี้มันต้องขึ้นหน้าหนาว แต่มันขึ้นหน้าฝน เห็นปะ ตูมก็ยังมีเลยตูมมันแตกตูมหัวก็แตกแล้ว ดูให้ชมดู นี่แต่ดินแรงๆนะ เกิดดูดิ มัน สุดยอด โอ้ มันดินแรงแตกเลย แต่ว่าหัวก็เริ่มแตกแล้วดินแห้ง เห็นไหมดูดินแห้ง ยังมีตรงตูมให้เราอีกเห็นไหมมันเกิดอยู่เรื่อยๆ สุดยอด แค่นี้ก็หายเหนื่อยแล้วได้เห็นเห็ดแปลงมันเนี้ย เห็นป่ะ นะ ความแห้งแล้ง มันขึ้นดินแล้งๆเป็นอย่างเงี้ย แห้งแข็งเลย ความแห้งแล้งไม่สามารถทำอะไรนางได้ นางจะเกิด ดูดิ แล้งแค่ไหนนางก็ยังตูมให้ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ ดู สุดยอด เห็นปะ แรง อุ้ย โอ้โหดอกใหญ่มาก ดูดิใหม่กริบ ดูดินางนี่เป็นตูมเลย ดินแห้งแจกเลย ดู ที่นางยังขึ้นดู ดู ดูเห็นไหม ขึ้นเหมือนหน้าหนาวเลย มัน ฝนมันทิ้งช่วง แล้วก็แดดมันจัดแต่เห็ดมันยังกำลังเกิดไง กำลังเกิดแต่ทำให้กระเพงสภาพเนี่ย มันเห็ดหน้าหนาว เมื่อนางอยากขึ้นโลกอะไรก็ห้ามนางไม่ได้ ดูดิ ผมจะให้ดูความแห้งแล้งของดิน เห็นปะ เห็นความแห้งแล้งของดินไหม แต่เห็ดมันคือเกิดแล้วผม ดู ดอกงามใจเลย แต่ว่าสภาพนางเป็นแบบนี้ สภาพนางหัวแตก สุดยอด มันดินแห้งๆกลมๆก็ยังขึ้นเรื่อยๆดูดิ สุดยอดนี่ ดอกนี่เห็นปะ ดอกเริ่มเล็กลงแล้วดินแห้งจัดดอกก็เริ่มเล็กลง ร้อนจัดแล้งจัดอะไรเงี้ยมันก็ ดอกมันก็ยังขึ้นอยู่มันว่าเชื้อมันได้นะ แต่ว่าก็ มีละโงกหลงหมู่อยู่ดอก ดินแห้งๆเห็นไหม ดินแห้งๆเห็ดยังเกิดอยู่ครับผม เนี่ยแห้งแกกเลย แห้งแกกเลย แล้งจัดมันโดนแดดมันแรง หัวกลายเป็นป๊อปคอร์นเลย ยังไม่เข้าหน้าหนาวหัวก็แตกแล้วโอ้โหนั่นดอกตัวใหญ่โอ้โหโอ้โห ดอก ดูดูดู โอ้โห งาม แต่ด้วยความร้อนนะ นางก็หัวแตกนะ นะ ดูดิ โอ้โห สวยงาม10 โลครับ10 โลเดินครับ10 โลเดิน10 โลแต่วันนี้แปลกมากครับผมพามาดูเห็ดครับเห็ดไข่ดอกบานๆ ถั่วแตกๆนะครับขึ้นดินแห้งๆแปลกก็คือว่าความจริงเห็ดแบบเนี้ยมันจะออกช่วงเดือนหน้าหนาวของที่นี่แต่เดือนนี้เดือนสิงหาเห็ดพันนี้คือเกิดขึ้นแล้วผมก็ไม่เข้าใจธรรมชาติเหมือนกันนี่ครับแล้วเห็ดดินแห้งดินแล้งๆดิน เหี่ยวๆอย่างเงี้ยมันก็ยังเกิดดอกตูมๆแล้วเกิดมาก็หัวแตกๆแบบนี้ก็เห็ดตูมๆก็ยังเกิดอยู่ดินแห้งเห็นไหมตามในคลิปนะครับเนี่ยครับตามในคลิปมันก็ยังเกิดอยู่แต่ผมมันแปลกคือว่าดินแห้งดินแล้งหัวแตกๆมันจะขึ้นเฉพาะหน้าหนาวแต่ตอนนี้ขึ้นเดือนสิงหาก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับที่ให้มีบ่าวภูตาภูเสมอมาขอบคุณมากมายนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับ ทุกท่านจะถามมาเยอะว่าบ่าวภูเก็บเห็ดที่ไหนครับเก็บเห็ดที่วัดลาดลีเพชรบุรีประจวบชุมพรครับก็คือภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนครับโซนนี้คือบ้านพี่น้องของบ่าวภูอยู่โซนนี้อยู่นะครับก็ขอบคุณมากมายที่ให้กำลังใจบ่าวภูหรือตาภูเสมอมาว่าตาภูจะพาไปทำอะไรคลิปอะไร เก็บอะไรให้ท่านชมได้ชมรอกับคลิปหน้านะครับขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณนะครับ